สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ RESdevch Channel กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้เรามีโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Samsung นะครับ นี่อยู่ข้างๆผมนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็คือ Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด นั่นเองนะฮะ แล้วตัวนี้เนี่ยมันมีจุดเด่นที่เปิดเผยกันออกมาตั้งแต่ก่อนเปิดขายนะครับ นั่นคือแบตเตอรี่ถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์กันเลยทีเดียวสำหรับ Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าสเปคของ Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด ตัวนี้จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับสำหรับ Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด ตัวนี้เนี่ยครับมาพร้อมกับจอขนาด หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับและเป็นจอ Full เอช ดี เนี่ยตัวนี้ยังมาพร้อมกับตัวจอที่เป็น Super AMOLED เลยทีเดียวทำให้สีสันของหน้าจอนั้นสวยงามมากๆ สีสดใสนะฮะและเราสามารถตั้งค่าสีได้ด้วยว่าจะเอาเป็นแบบสีจัดจ้านหรือว่าแบบสีธรรมชาติเราสามารถตั้งค่าได้นะฮะตัวนี้นะครับมาพร้อมกับกระจกด้านหน้าเป็น Gorilla Glass สาม นะครับผมแล้วก็ตัวระบบปฏิบัติการมาพร้อมกับ Android สิบ แล้วก็ One ยู ไอ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะฮะในตัวนี้นะครับที่ผมเอานำมารีวิวนะฮะเป็นตัว demo นะครับมาพร้อมกับ RAM แปด กิก นะครับผมแล้วก็ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก นั่นเอง โดยตัวนี้นะฮะ Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด มาพร้อมกับ CPU Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ นะฮะก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่ยัด Snapdragon มาให้ผมบอกเลยนะฮะเหมาะกับการเล่นเกมมากๆเลยนะครับสำหรับ Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ นะฮะถึงจะไม่มีตัว G ข้างหลังเหมือนตัวอื่นๆนะครับตัวนี้ก็การเล่นเกมไม่ใช่ธรรมดานะครับผมทดลองให้แล้วด้วยนะครับยังไม่พอนะครับตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับกล้องถึง สี่ ตัวเลยทีเดียว ตัวแรกนะครับเป็นตัว Wide ธรรมดานะครับความละเอียดอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับผมและตัวเลนส์ Ultra Wide นะครับความละเอียดอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลแล้วก็ตัวเลนส์ macro นะความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลและ Depth Sensor นะครับความละเอียดอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลนั่นเองนะฮะทั้งเลนส์สี่ตัวนี้ผมบอกเลยทำให้การถ่ายรูปของคุณนั้นสนุกมากๆเลยนะฮะและผมได้ไปลองทดสอบมาแล้วด้วย ผมบอกเลยว่าภาพคมมากๆเลยนะฮะในส่วนของกล้องหน้านะครับความละเอียดอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ f-stop อยู่ที่ สองจุดศูนย์ นะครับ f ยิ่งน้อยนะครับจะทำให้การรับแสงนะครับแล้วก็การเบลอหลังเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นด้วยนะฮะการรับแสงก็รับได้กว้างขึ้นนะครับการถ่ายวิดีโอนะครับทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับรองรับได้สูงสุดถึง โฟร์ เค สามสิบ เอฟ พี เอส นะครับผมส่วน หนึ่งพันแปดสิบ พี นะฮะรองรับได้ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส เช่นกัน ซึ่งกล้องหน้านะครับสามารถเปิด Video Stabilization ได้ แต่ไม่สามารถเปิด Super Steady ได้นะครับช่วยในการกันสั่นนั่นเองเวลาถ่ายวิดีโอ ส่วนกล้องหลังนะครับสามารถเปิด Video Stabilization แล้วก็ตัว Super Steady เพื่อทำให้ภาพนั้นไม่สั่นไหวได้ด้วย เดี๋ยวลองไปดูภาพตัวอย่างที่ผมได้ถ่ายมาหลังจากนี้นะฮะตัวนี้เป็นสเปคไปก่อนนะกันนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ Bluetooth เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ เลยทีเดียวนะฮะทำให้การรับส่งเนี่ยได้กว้างขึ้น แล้วก็ความเสถียรนะมีมากกว่าตัว สี่ นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเด่นอีกตัวหนึ่งนะคะที่เขาโปรโมทมานั่นก็คือแบตเตอรี่ถึง เจ็ดพัน มิลลิแอมป์ซึ่งเยอะมากๆนะครับในสมัยนี้สำหรับแบตเตอรี่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์แต่บอกเลยนะครับความหนักนั้นไม่ได้หนักเลยนะฮะเท่าที่ผมลองถือมาเนี่ยใช้ได้สบายๆหลายๆคนอาจจะบอกว่าแบตต้อง เจ็ดพัน มันจะหนักมากไหมผมบอกเลยว่าไม่หนักเลยนะครับและตัวนี้นะครับยังรองรับ fast charge ถึง ยี่ ยี่สิบห้า วัตต์ด้วย แต่ตัวนี้เป็นตัว demo ที่ผมได้มาผมเลยไม่มีตัวอะแดปเตอร์มาให้นะครับ เลยไม่รู้ว่าตัวนี้มันจะได้รับอะแดปเตอร์ฟรีแบบไหนนะครับ แต่ตัวมันรองรับ fast charge ได้ถึง ยี่สิบห้า วัตต์นั่นเองนะฮะสำหรับถาดใส่ซิมนะครับ ตัว Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด นะครับ สามารถใส่ซิมได้ สอง ซิม มี SD card ได้ หนึ่ง ช่องนะครับ นั่นก็คือ Triple Slot นั่นเองนะ ซึ่งหลาย ๆ เครื่องควรจะเป็นแบบนี้นะฮะเพื่อทำให้สะดวกต่อผู้ใช้งานนั่นเองนะครับผมโอเคครับมาดูรอบ ๆ ตัวเครื่องกันเลยดีกว่าสำหรับ Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด ผมลืมพูดไปอีกอย่างหนึ่งนะฮะตัวนี้นะครับสแกนลายนิ้วมือจะไม่ได้อยู่ด้านหลังนะครับจะไม่เห็นว่าสแกนลายนิ้วมือ เพราะว่าสแกนลายนิ้วมือตัวนี้นะครับสำหรับ Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด จะอยู่ตรงปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับอยู่ตรงนี้นะฮะสแกนลายนิ้วมือจะฝังอยู่ตรงปุ่ม power นั่นเองนะครับในส่วนของกล้องหน้านะครับ กล้องหน้าจะเป็นจุดอยู่ตรงนี้นะครับเป็น hole นะครับอยู่ตรงกลางนะครับผม นี่อยู่ตรงนี้ ตัวนี้นะครับรองรับ สี่จี เท่านั้นนะครับ ยังไม่รองรับ ห้าจี นะ ไม่ต้องแบบว่ารีบอะไรนะครับ เพราะว่าราคาผมบอกราคาไปก่อนเลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยววันที่ เก้า เดือน เก้า นี้จะมี flash sale ด้วยนะครับ กับ Lazada นั่นเองนะฮะ ราคาปกติอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ช่วง flash sale นะครับอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งลดไปต้อง สองพัน นะครับ ถ้าใครอยากได้ผมบอกเลยตัวนี้ผมแนะนำเลยนะฮะ ก็ไปกดกันได้ แล้วเดี๋ยวมาดูรีวิวกันต่อไปเลยครับว่าภายในเครื่องหรือว่าการใช้งานเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ มาไล่ไปทีละเรื่องกันเลยนะครับสำหรับ Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด ตัวนี้เท่าที่ผมได้มานะครับ อย่างแรกที่เขาบอกว่าแบตเตอรี่ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์เนี่ยที่เขาโปรโมทนักหนาเนี่ยผมบอกเลยว่ามันทนมากๆนะ เป็นแบตที่อึดมากๆนะ ผมใช้เล่นเกมหรือว่าเล่นโซเชียลมีเดียนะครับ เปิดเน็ตตลอด ผมบอกเลยนะครับ หนึ่งวันเนี่ยอยู่ได้เต็มๆแน่นอนนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเล่นเกมหนักๆเนี่ยปรับสุดเนี่ยก็อาจจะประมาณ หนึ่ง วันนะครับ ผมไม่ไม่มันล้นวันไม่ได้นะครับ เพราะว่าการปรับสูงสุดก็ทำให้กินแบตเตอรี่นั่นเองนะฮะ แต่ผมบอกเลยนะครับเล่นเกมทั่วไปนะครับ อาร์ โอ วี อะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็การใช้งานผมถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเนี่ยอยู่ได้ หนึ่ง วันนะครับ อยู่ได้จริงๆนะครับ ในส่วนของการเล่นเกมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะซื้อไปเล่นเกมผมบอกเลยผมลองแล้วนะครับสำหรับ อาร์ โอ วี และ Dead by Daylight นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกต่อจากคลิปนี้อีกนะครับว่าการเล่นเกมจะเป็นไงสำหรับ อาร์ โอ วี นะครับ การแสดงผลที่มันมีปรับให้สูงสุดนะครับ ตัวนี้จะปรับได้แค่สูงนะครับ สามารถเปิด frame rate สูงได้นะครับ ตัวนี้นะครับสำหรับการเล่นเกม อาร์ โอ วี นะครับ frame rate สูงนะครับจะอยู่ที่ ห้าสิบเก้า หกสิบ นะครับ จะไม่ถึง หกสิบ นิ่งๆนะครับ ตัวนี้จะได้ ห้าสิบเก้าถึงหกสิบ แต่มันก็ไม่ได้ไปต่ำกว่านี้นะฮะ อันนี้ผมเล่นในอุณหภูมิห้องสำหรับใครที่ซื้อไปเล่น อาร์ โอ วี นะฮะ บอกเลยว่าสบายๆนะครับ ส่วน Dead by Daylight นะครับ ลื่นมากเลยนะฮะ และอันนี้นะผมจะทดสอบว่าการ touch screen เป็นอย่างไรนะครับสำหรับที่ผมได้เล่นเกมมาแล้วนะครับ การ touch screen ไม่เพี้ยนเลยนะฮะสำหรับหน้าจอของ Samsung ผมบอกแล้วมันโอเคอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็การทดสอบการ touch screen ก็อย่างที่เห็นนะครับผมว่า มันไม่ได้มีติดขัดอะไรเลยนะฮะสำหรับการ touch screen ของ Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด นะครับเซนเซอร์นะครับสำหรับ Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าให้เซนเซอร์มาครบนะครับแต่ราคา หมื่น นะครับส่วนใหญ่ก็จะได้เซนเซอร์มาครบอยู่แล้วนะครับของ Samsung นะฮะตัวนี้ก็มีทั้ง จี พี เอส มี Proximity Sensor นะครับแล้วก็มีเซนเซอร์ต่างๆมาให้ครบเลยนะฮะไม่ต้องกลัวว่าตัวนี้จะขาดตัวไหนใหม่มี gyroscope เวลาเล่นเกมอะไรแบบนี้มีพร้อมให้คุณอยู่แล้วนะครับอีกอย่างหนึ่งที่เป็นข้อดีเลยสำหรับตัวนี้นะครับทดสอบ ดี อาร์ เอ็ม Info นะครับเพื่อเช็คดูว่าตัวนี้จะดูสตรีมมิ่งเป็นอย่างไรนะครับพบว่าตัวนี้นะครับรองรับ Security Level แอล หนึ่ง นะครับทำให้การดูสตรีมมิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็น Netflix iFlix ความละเอียด HD เลยทีเดียวนะฮะแต่ตัวนี้นะครับเนื่องจากเป็นตัว demo นะครับทำให้ผมไม่สามารถทดสอบการโหลด Netflix มาให้ดูได้นะครับแต่ว่าตัวจริงที่จะขายนะครับสามารถโหลดแอป Netflix มาลองได้แล้วก็จะได้รับความละเอียด HD นะครับอันนี้ผมสอบถามมาให้แล้วนะครับสำหรับใครที่ซื้อไปเล่นโซเชียลมีเดียผมบอกเลยว่าสบายๆนะครับสำหรับ Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ ขึ้นต้นด้วย Snapdragon ไม่ต้องกลัวเรื่องการประมวลผลอะไรพวกนี้อยู่แล้วการเล่นโซเชียลมีเดีย Facebook TikTok อะไรนะครับลื่นๆ สบายๆเลยนะฮะมาดูกันอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ผมใช้บ่อยมากๆนั่นก็คือกล้องถ่ายภาพนะครับโดยผมนำไปใช้ถ่ายนะครับทั้งถ่ายภาพนิ่งและถ่ายภาพวิดีโอที่ทะเลนะผมนำไปอาจก็เลยทำให้คลิปนี้นะ on ช้าหน่อยอาจจะ on ได้วันที่เก้าเดือนเก้าเลยทีเดียวนะฮะซึ่งตัวนี้ก็ปล่อยขายพอดีนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับสำหรับการถ่ายภาพนะครับตัวนี้นะฮะถ้าเกิดว่าเป็นการถ่ายภาพนิ่งผมบอกเลยว่า Samsung นะครับเท่าที่ผมเคยใช้มาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็มาใช้ตัว M ห้าสิบเอ็ด ภาพได้คมมากๆนะครับภาพจะคมกว่ารุ่นอื่นนะครับถ้าเทียบกันผมบอกเลยบอกว่า Samsung นั้นภาพคมมากๆดูอย่างภาพพวกนี้นะครับตัวนี้นะฮะสำหรับเลนส์หลักนะครับหกสิบสี่ล้าน f-stop อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ผมบอกเลยว่าทำให้ภาพถ่ายนะครับเวลาถ่ายแบบธรรมดานะ เวลาถ่ายแบบธรรมดาเนี่ยทำให้ข้างหลังนั้นนะเบลอแบบ มันเบลอโดยเลนส์นะครับก็ทำให้การถ่ายภาพนั้นดูสวยงามมากขึ้นด้วยนะฮะ และอีกอย่างนะครับเลนส์ตัวนี้เนี่ยเป็นเลนส์ความละเอียดสูงถึงหกสิบสี่ล้านนะครับทำให้การถ่ายภาพนั้นโอเคมากๆเลยนะ และยังไม่พอนะครับสำหรับการถ่ายภาพด้วยกล้องหลังนะฮะมันจะทำให้คุณถ่ายได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่า Samsung นั้นใส่ตัว เอ ไอ มาให้ด้วยทำให้เวลาถ่ายภาพนะครับตัว เอ ไอ เนี่ยจะทำงานทำให้ภาพของคุณนั้นถ่ายได้สวยขึ้นนะครับอย่างเช่นตัวนี้ผมถ่ายภาพเรือนะครับแต่ว่ามันมองเห็นเป็นรถก็จริงนะครับมันเลยทำให้พวกเส้นต่างๆนะครับของเรือจักรีนฤเบศรเนี่ยทำให้ภาพคมมากๆเลยนะฮะสำหรับการที่ผมไปถ่ายภาพทะเลอะไรเงี้ยมันก็จับได้นะครับและดูนะครับภาพทะเลเนี่ยเป็นภาพที่คมมากๆเลยนะฮะและสวยมากๆสำหรับการถ่ายย้อนแสงก็คือทำได้ทำได้ดีนะฮะมีระบบ เอช ดี อาร์ นะครับและอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันมองภาพเป็นอะไรมันพยายามจะ suggest ให้เช่นอย่างเช่นเราถ่ายคนมันก็พยายามบอกว่าให้ลองลองใช้ Light Focus หรือว่าอะไรพวกนี้เพื่อทำให้ภาพนั้นดูดีขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่าถ่ายคนจริงๆผมบอกเลยนะครับถ้าใช้ตัวนี้นะถ่ายคน แบบธรรมดาภาพคมจริงๆนะครับแต่ถ้าถ่ายแบบ live focus นะครับคุณจะมีลูกเล่นในการทำ live focus อย่างเช่นเบลอหลังแบบหลายๆแบบอะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้มีความสนุกสนานมากขึ้นนะครับแต่ผมรู้สึกว่าการถ่าย live focus เนี่ยการเบลอหลังมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับระบบซอฟต์แวร์มันยังไม่โอเคผมไม่รู้ว่าตัวที่จะปล่อยขายมันจะโอเคกว่านี้หรือเปล่านะฮะสำหรับผมผมคิดว่ามันมันน่าจะดีกว่านี้อีกหน่อยนะครับนี่เป็นจุดติจุดหนึ่งนะฮะในส่วนของกล้องหน้านะครับความละเอียดสามสิบสองล้านเนี่ยเท่าที่ผมลองใช้ดูผมบอกเลยว่ามันก็โอเคนะฮะถ่ายได้คมเหมือนเดิมผมบอกเลยบอกว่า Samsung เนี่ยมันทำกล้องได้คมมากๆนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับถ่ายแบบธรรมดาเนี่ยไม่ต้องเปิด live focus เนี่ยมันเบลอหลังให้อยู่แล้วนะแล้วผมบอกเลยนะครับถ้าจะถ่ายจริงๆนะครับเพราะว่าผมทดสอบมาแล้วว่า live focus มันยังไม่โอเคก็เลยถ่ายธรรมดาคุณได้เบลอหลังที่มันโอเคอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องใช้ live focus นั่นเองนะฮะในส่วนของกล้องหน้ายังมีฟีเจอร์ให้เล่นอีกอันหนึ่งนั่นก็คือ Single Shot นะครับ Single Shot คือคุณถ่ายหนึ่งครั้งนะครับคุณจะได้ภาพหลายๆช็อตไม่ว่าจะเป็นภาพเป็นเหมือนภาพ GIF นะครับผมจะมีภาพแบบว่า speed นะฮะจะมีแบบใส่ฟิลเตอร์จะมีวิดีโอธรรมดาสั้นๆนะครับผมแล้วก็มีภาพธรรมดานะฮะผมบอกเลยว่ากดหนึ่งครั้งคุณได้ครบเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์อย่างที่มันโอเคนะครับส่วนโหมด Pro นะครับตัวนี้จะถ่ายที่ speed shutter สูงสุดได้แค่สิบวิเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าในส่วนอื่นไม่ว่าจะเป็นการปรับ white balance เนี่ยตัวนี้ปรับได้ละเอียดมากๆเลยนะฮะมันโอเคมากๆเลยนะครับในส่วนของการถ่ายตอนกลางคืนนะครับหรือว่าการถ่าย night mode นะครับถ่ายธรรมดานะครับแบบเปิด เอ ไอ เป็นกลางคืนก็สวยแล้วนะฮะการถ่ายแบบเปิด night mode นะครับตัวกล้องมันก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยพยายามทำมือนิ่งๆนะครับภาพสวยมากนะฮะภาพสวยจริงๆไม่น่าเชื่อนะครับคือการถ่ายกลางคืนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากสำหรับมือถือมากๆนะครับแต่ตัว Samsung Galaxy Mห้าสิบเอ็ด ตัวนี้นะฮะทำได้ดีมากๆเลยนะฮะสำหรับการถ่ายกลางคืนแบบใช้มือแบบถือธรรมดานะครับในส่วนของการถ่ายวิดีโอกล้องหน้านะครับผมทดสอบให้ดูนะครับทั้ง หนึ่งพันแปดสิบ พี กล้องหน้าก็ถ่ายที่ โฟร์ เค ด้วยนะครับผมจะเปิด Video Stabilization ทั้งหมดนะครับผมก็ลองไปดูเอาแล้วกันนะครับสำหรับการทดสอบนะครับในส่วนของกล้องหน้าไปดูกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้นะเราจะมาทดสอบกล้องของ Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด นะครับวันที่ถ่ายทำนี่ก็ ก็น่าจะยังไม่ได้เปิดตัวในไทยนะครับ แต่ตอนนี้ก็ น่าจะได้เปิดตัวในไทยกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะสั่งซื้อนะครับ ก็ไปสั่งได้เลยนะฮะโดยตัวนี้นะครับผมจะทดสอบการถ่ายวิดีโอกล้องหน้านะครับ แบบ Full เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผมโดยที่เปิด Video Stabilization ให้ด้วยนะครับผม อันนี้นะฮะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี เท่านั้นนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับถ่ายได้สูงสุดอยู่ที่ โฟร์ เค นะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอนั่นเองนะฮะอันนี้ก็มาลองเดินให้ดูนะครับ ผมใช้ไตรพอดในการถือนะครับ ผมก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวจะลองลองวิ่งให้ดูนะครับ แล้วเดี๋ยวมา ดูกันว่าวิดีโอที่ได้จากตัว Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด ตัวนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โอเค อันนี้ใช้ tripod ในการถือนะครับ แล้วเปิด Video Stabilization โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับ และนี่ก็เป็นการถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้าของ Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด นะครับ ด้วยความละเอียด โฟร์ เค นั่นเองนะครับผมหรือว่า Ultra เอช ดี นะครับผม แต่ว่าตัวนี้นะครับจะไม่สามารถใช้ Video Stabilization ได้นะฮะสำหรับกล้องหน้านะครับผมเดี๋ยวมาลองวิ่งกันดูนะฮะอันนี้เป็น โฟร์ เค นะครับ โอเค แล้วอันนี้ถือด้วย tripod นะครับผมแล้วก็ถ่ายด้วยความละเอียด โฟร์ เค นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะสำหรับ การกันสั่นนะครับ ก็มันจะเปิดไม่ได้นะครับ ถ้าเป็น Stabilization นะครับ ก็จะได้ภาพประมาณนี้เลยนะ
โอเค ในส่วนของการถ่ายวิดีโอกล้องหลังนะครับ ผมก็ถ่ายที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับผม แล้วก็ถ่ายได้ โฟร์ เค นะครับ ไปดูกันเลย
อันนี้นะครับจะเป็นการถ่ายด้วยกล้องหลังของ Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด นะครับ โดยตัวนี้นะฮะ เปิด Video Stabilization นะครับ บนความละเอียดที่ Full เอช ดี นะครับ หรือว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี นั่นเองนะครับ ผมก็จะได้ประมาณนี้นะ อันนี้นะครับ เปิด Video Stabilization ด้วยนะฮะ เดี๋ยวมาลองวิ่งกันดูดีกว่าครับ โอเค อันนี้เป็นการวิ่งนะครับผม ครับผม อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี เหมือนกันนะครับผม โดยอันนี้นะครับจะเปิด Super Steady Mode ด้วยนะครับ ก็เพื่อ มันก็คือทำให้วิดีโอนั้นนิ่งขึ้นนะครับ เวลาเราวิ่งนะ โอเค เดี๋ยวจะวิ่งให้ดู ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ ว่ามันต่างกันหรือเปล่านะครับ กับ โหมดก่อนหน้านี้นั่นเองนะฮะ โอเค ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวไปทดสอบ แบบ โฟร์ เค กันบ้างนะฮะ อันนี้นะครับก็จะเป็นกล้องหลังของ Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด นะครับผมบนความละเอียดนะครับ เอ่อ โฟร์ เค นะครับผม โดยตัว โฟร์ เค นะครับไม่สามารถเปิด Video Stabilization ได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเปิด Super Steady ได้ด้วยนะฮะ บน โฟร์ เค นะครับ แต่ว่าผมลองแล้วนะครับ Super Steady นะฮะ ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ ผมผมว่าไม่เปิดดีกว่านะฮะ โอเคประมาณนี้นะครับ โอเค อันนี้แบบวิ่งนะครับ โดยใช้ tripod นะครับผม โอเค อันนี้ก็คือ โฟร์ เค นะฮะ ก็จะได้ภาพประมาณนี้นะครับ
ที่ผมจะสรุปนะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้านะครับ การถ่ายวิดีโอด้วยกล้องหน้าแบบเปิด Video Stabilization นะครับ ผมบอกเลยบอกว่ามันโอเคมากๆ มันโอเคนะสำหรับผมถ่ายวิ่งนะครับ แต่ว่าในส่วนของกล้องหลังการเปิดกันสั่น Video Stabilization และ Super Steady นะผมยังไม่โอเคเท่าไหร่นะครับ มันทำให้ภาพยู่ยี่เกินไปยืดเกินไปนะครับ มันยังไม่โอเค หรืออย่างนั้นก็ใส่ gimbal ดีกว่า ให้มันนิ่งจะได้ภาพที่ดีกว่านะครับ เพราะว่าตัวกล้องอ่ะมาทำสีวิดีโอได้สวยมากๆ อันนี้ผมก็พูดตรงๆเลยนะครับ ประมาณนี้นะ ในส่วนของการถ่ายวิดีโอและการถ่ายรูปภาพนะครับ โอเค และในส่วนของสแกนลายนิ้วมือนะครับ ที่อยู่ด้านข้างตัวเครื่องหรือว่า อยู่ที่ปุ่ม power นะครับก็ทำงานได้ไวดีนะครับ สามารถกดเพิ่มได้นะครับ โดยไปที่ในส่วนของ lock screen นะครับ และในส่วนเปิดในส่วนของ Fingerprint Scan นั่นเองนะฮะแล้วก็จะให้เรานะครับสแกนนิ้วมือลงไปนะครับ ผมแนะนำก็คือให้ใช้นิ้วโป้งนะครับผมถ้าเกิดว่าคนที่ถนัดถนัดในส่วนของมือซ้ายนะครับ ก็ใช้นิ้วชี้นะครับในการสแกนแบบนี้ได้นะฮะเพื่อที่จะทำให้การเข้าสู่ระบบเนี่ยทำได้ไวขึ้นนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่จะใช้ตัวสแกนลายนิ้วมือนะและตัวนี้นะครับยังสามารถใช้งานสแกนหน้าได้ด้วยนะฮะแต่ผมแนะนำให้ใช้ลายนิ้วมือดีกว่านะครับแล้วก็ใช้พินนะครับคู่กันไปนั่นเองนะฮะมาสรุปกันเลยดีกว่าครับสำหรับ Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด ตัวนี้นะฮะเหมาะหรือเปล่าน่าซื้อไหมนะครับตัวนี้นะครับราคามันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับแล้วก็ถ้าเกิด flash sale เนี่ยอยู่ใน หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ ใน Lazada นะครับผมบอกเลยนะครับว่าไปตามเก็บ flash sale ดีกว่าตัวนี้นะฮะสำหรับ RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ที่ผมนำมารีวิวตัวนี้นะครับกล้องดีนะครับในการถ่ายภาพนิ่งนะแต่วิดีโอก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับในส่วนของการเล่นเกมเพลินๆนะฮะปรับได้สูงนะครับผมสำหรับ อาร์ โอ วี นะครับ Dead by Daylight เล่นได้เพลินๆนะฮะ touch screen ไม่มีปัญหานะครับสำหรับจอ Super AMOLED ตัวนี้นะฮะสีสันจอสวยนะครับผมแบตเตอรี่นะครับที่เขาคุยมานะครับ เจ็ดพัน มิลลิแอมป์อึดจริงๆนะฮะแล้วก็รองรับ fast charge ถึง ยี่สิบห้า วัตต์เนี่ยเหมาะกับการเล่นเกมมากๆเลย ที่มาพร้อมกับตัว CPU Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ ตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครจะซื้อแนะนำว่า flash sale จัดได้เลย ลืมบอกไปตัวนี้นะครับเป็นรู Type C นะครับสำหรับชาร์จแบตเตอรี่นะครับผมรู สามจุดห้า ยังอยู่ด้วยนะเป็นจุดหนึ่งนะครับที่โอเคมากๆเลยนะครับที่รู สามจุดห้า ยังอยู่นะครับสำหรับใครที่จะซื้อไปฟังเพลงนะครับสายฟังเพลงแบบเสียบหูนะครับซื้อไปได้เลยนะฮะแนะนำแล้วกันนะครับอีกอย่างหนึ่งก็การดูสตรีมมิ่งนะครับ Netflix ได้ความละเอียด HD ด้วยนะแนะนำแล้วกันนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากซื้อก็จัดเลยนะครับจัดตอน flash sale ดีกว่า หนึ่ง หมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมลดจากราคาปกติถึง สองพัน บาทเลยทีเดียวนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับ Android สิบ แล้วก็ One ยู ไอ เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ เรียบร้อยนะครับผมจัดได้สำหรับ Samsung Galaxy M ห้าสิบเอ็ด ตัวนี้นะครับผมแนะนำนะครับสำหรับคลิปนี้เลย Dev Channel สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย